ขอบคุณกรรมการทั้งห้าท่านของเราวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กรรมการทั้งห้าของเราครับขอบคุณครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นช่วงพิเศษของทางรายการ
ครับ
จัดให้สนุกสนานยิ่งใหญ่ตื่นเต้นเพื่อต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ครับวันนี้ลาไปก่อนกับ
ครับ
Kik Duu สงครามเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะบันรักให้เธอ ขอบันหอมให้เธอ
ไม่เคยรักใครเท่าติ่ง
มีซิกแพคได้
พอแล้วพอแล้วครับ
พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
เออ
ไม่เก่งขาด
รับตามดิ
เราก็ทำเต็มที่อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมหัวหินด้วยนะคะ ขอให้สู้ๆต่อไปค่ะ
รอบต่อไปช่วยโหวตและช่วยเชียร์ทีมหัวหินด้วยนะครับ
บริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัด ร่วมกับโรงแรมสวิตโฮเทลพาร์คเนเลอร์และโรงพยาบาลศิริราช จัดกิจกรรมสานฝันปันสุข เพื่อเป็นการเติมความสุขให้กับเด็กๆผู้ป่วยเรื้อรัง
สำคัญที่สุดคือความสุข ความสุขของครอบครัว คือคือเรียกว่าพ่อแม่ก็ได้พักหนึ่งวัน ปล่อยให้เด็กได้เล่นมีกับจิตอาสา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าหน้าที่นักเรียนแพทย์ หรือว่าเด็กๆที่มาร่วมเป็นจิตอาสาได้ได้พักผ่อน เด็กๆเนี่ยตอนที่เขาเล่นเนี่ยเขาจะลืมตัวว่าเขาเป็นเด็กป่วยไปชั่วขณะเขาจะรู้สึก เหมือนคนปกติที่มีความสุข
คุณแม่ก็มีความสุขมากค่ะที่เห็นเขาเด็กๆมีความสุขค่ะ
ภาพในวันนั้นคือรอยยิ้มที่แสดงออกถึงความสุขและความสนุกของเด็กๆจะอย่างไรโลกของเด็กๆก็สดใสอยู่เสมอ และเราคือผู้สร้างสรรค์ความสุขของพวกเขา